ธิติสรรณ์ ปั้นโหมดนักมวยชายทีมชาติไทยออกหมัดสุดคมต่อยบาโด อารอนจูดแตกยกสองเข้ารอบ แปด คนสุดท้าย เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันมวยสากลศึกการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก คนสุดท้ายรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมธิติสรรณ์ ปั้นโหมดตัวแทนจากไทยพบกับบาโด อารอนจูดจากฟิลิปปินส์ ผลการแข่งขันปรากฏว่าเป็นทางธิติสรรณ์ที่เป็นฝ่ายออกหมัดได้ดีกว่าชัดเจน จนในยกที่สอง สามารถชกนักชกฟิลิปปินส์แตกในที่สุด ก่อนที่จะเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้าย ไปพบกับตูโป เหวยจากไต้หวันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนซึ่งทางธิติสรรณ์ ปั้นโหมดได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังการแข่งว่า ผมซ้อมมาเต็มที่อยู่แล้วครับ หวังว่าจะต้องคว้าเหรียญทองกลับไปให้ได้ แต่จะไม่ประมาทรอแก้เกมรอบต่อรอบ โดยก่อนหน้าทีมในประเภทหญิงจันแจ่มสุวรรณเพ็งก็สามารถชนะคามิโดวานาบากอจากอุซเบกิสถาน ด้วยคะแนน ห้าต่อศูนย์ เสียงผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกัน